โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไม่สามารถใช้งาน touchpad ได้นะครับ ไม่ว่าจะกดปลดล็อก touchpad นะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็กดปลดล็อก touchpad นะครับ ก็ไม่สามารถใช้งาน touchpad ได้นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีอยู่หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดู driver กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะดู driver นะครับ เราต้องรู้นะครับว่า touchpad เราใช้งานได้หรือเปล่า touchpad เราเสียหรือเปล่า เราเสียบ สาย touchpad หรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปที่ property ของ This พี ซี นะครับ แล้วก็กดไปที่ Device Manager นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ แสดงว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปกดอัปเดตนะครับ แล้วกด Driver นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมดาวน์โหลด driver มาเยอะมากนะครับ เพราะว่าโหลดอันไหนมาก็ใช้งานไม่ได้นะครับ มันมีปัญหาผมก็เลยโหลดหลายๆเว็บมาเลยนะครับ ทั้งของแท้ของเทียมนะครับ ของใช้งานกันได้ ก็โหลดมากองกันที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตเบลไปเลยนะครับ ตรงเนี้ย installing นะครับ แสดงว่ามันกำลังลง driver ให้เราอยู่นะครับ มันเจอ driver นะครับ มันแล้วมันกำลังลงให้เราด้วยนะครับ ปกติถ้าเป็นแบบนี้นะครับ จะใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คือถ้าเป็นปกติก็เสร็จจากตรงนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันรู้จัก driver นะครับ แต่ว่ามันลงไม่ได้นะครับ ลงไปแล้วมันก็ จะแจ้ง restart เครื่องนะครับ ซึ่งผมก็ลอง restart ไปแล้วนะครับ หลายรอบแล้ว มันก็กลับมาใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้นะครับ ก็เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นให้เรา restart นะครับ ถ้าเป็นช่างนะครับ ก็ควรจะเช็คสายแพรนะครับ ว่าสายแพรเราเสียบดีหรือเปล่า แน่นหรือเปล่า touchpad เราเสียหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ที่ผมมาสอนว่าให้ลง driver มาเช็ค driver นะครับ ก็เพราะว่า touchpad มันใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วมาลง Windows สิบ และใช้งานไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านั้นเป็น Windows เจ็ด นะครับ ใช้งาน touchpad ได้นะครับ ไปเข้าของ ดี แอล ซี นะครับ ดี แอล ซี Boot หรือว่าตัว Mini พี ซี Mini Windows นะครับ มันก็ใช้งาน touchpad ได้นะครับ แต่มาดูในใน Windows นะครับ มันใช้งานไม่ได้ครับ แล้วก็กด Restart เครื่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ ไอตรงตั้งค่าใน BIOS นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Acer นะครับ เวลากด Restart นะครับ เครื่องหน้าจอดับไปให้เรากด เอฟ สอง นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นอื่นนะครับ ให้เรากดเป็น Delete นะครับ หรือว่า เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ แต่เป็น Acer ให้กด เอฟ สอง นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่เลื่อนด้านขวาไปที่ Main นะครับ แล้วก็เลื่อนหัวข้อไปที่ Touchpad นะครับ เปลี่ยนจาก Advanced นะครับ ให้เป็น Basic นะครับ แล้วเรากด เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็กด Yes ไปเลยนะครับ Enter ไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มันจะ restart นะครับ จำการตั้งค่าเราเมื่อกี้แล้วก็ save แล้วก็ restart เครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นช่างนะครับ ควรเช็คก่อนนะครับว่า touchpad เราดีหรือเปล่านะครับ ผมหาดูวิธีการแก้ไขนานมากนะครับ ก็ไปหาดูในเน็ตใน YouTube ใน Google นะครับ ไม่มีสอนนะครับ จนไปเจอบทความของฝรั่งบทความหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ลองมาทำดูนะครับ
เครื่องนี้นะครับเป็น
นี่นะครับรุ่นนะครับ เป็น Acer นะครับอี
Aspire นะครับอีห้าสี่เจ็ดหนึ่งจี
ห้าสี่เจ็ดหนึ่งจีนะครับ
นะครับ
เป็น Aspire อีสิบสี่นะครับ
ชื่อของรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน
หลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เลยทำเป็นวิทยาทานครับ
ตรงใน BIOS นะครับตั้งค่าใน BIOS นะครับ
เผื่อคนที่เจอปัญหาแบบนี้แล้วอยากแก้ไขนะครับ
แล้วเรามาดูใน
จะได้
Windows นะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า
สะดวกสบายนะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมกำลังตามหาวิธีการแก้ไขนะครับ หายากมากนะครับ
ตัวนี้ไม่มีใครสอนใน YouTube เลยนะครับผมหาวิธีแก้นานมากนะครับ
ส่วนมากก็จะสอนแค่ลง driver นะครับ ส่วนมากก็จะสอนแค่
แล้วก็ไปดูใน Google ไปดูหลาย
ลืมเปิดปุ่ม touchpad หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่
ๆที่เลยนะครับ หาไม่มีเลยนะครับไปดูข้อความบทความของฝรั่งบทความหนึ่งนะครับ
ในขั้นตอนประมาณนี้ก็ ส่วนมากถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็จะเป็นช่างซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็เอามาทำ
หลังจากนั้นนะครับก็เปิด
เรามาลองทำดูนะครับบทความของฝรั่ง
Windows เข้ามาปกตินะครับ เดี๋ยวเรา
ปรากฏว่ามันโอเคนะครับ
มารอดูกันนะครับว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
ผมทำไปแล้วมันโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ หลายคนนะครับอาจจะติดตั้งแค่ driver ก็หายนะครับ
เครื่องของลูกค้านะครับจะช้านิดนึงนะครับ
หรือว่าลืมเปิด touchpad ก็หายนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคช่างนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ทำได้นะครับ อาจจะไม่ได้ใส่สายแพ touchpad touchpad เสียนะครับ
อาการนี้เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ
แต่กรณีนี้คือ touchpad ดีนะครับ
สำหรับ user ทั่วไปนะครับควรจะเช็ค touchpad นะครับ
touchpad เสียบปกติแล้วก็ touchpad ดีด้วยนะครับ
เช็ค driver แล้วก็
ผมก็เลย เอามาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นนะครับ
อาจจะลองเปิดปุ่มที่มัน เป็นปุ่มปิด touchpad นะครับ
ซึ่งมีปัญหาเหมือนกับผมนะครับ
บางรุ่นก็มีอยู่ข้างๆ touchpad นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ บางรุ่นก็มีอยู่ฟังก์ชันนะครับ
นี่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ
นี่นะครับก็ใช้งาน touchpad ได้นะครับ
ใช้งานได้เฉยเลยนะครับ นี่
ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
แค่เปลี่ยนคำว่า Advanced เป็น Basic นะครับ นี่
โอเค
นี่
สวยงาม เดี๋ยวเราไปดู driver นะครับ
นี่
driver ของ touchpad นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู driver นะครับโดยที่เรายังไม่ได้ติดตั้ง
ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้
driver ลงไปนะครับ
เราไปติดตั้ง driver นะครับ
ทั้งทั้งที่
แล้วก็มันยังติดเหลืองอยู่นะครับ
เราเปลี่ยนแค่
เรายังไม่ได้ลง driver นะครับ
ตั้งค่าใน BIOS นะครับ แล้วเรามาดูใน driver กันนะครับ
ดูมันจะหายหรือเปล่านะครับ ที่จริงก็เป็น Windows สิบนะครับมันจะ
เมื่อกี้ยังติดเหลืองอยู่นะครับ
มันจะ install driver ของมันเองนะครับไม่ว่าจะเป็น
ถ้าติดเหลืองก็คือ driver มีปัญหานะครับ
พวกฮาร์ดแวร์อะไรที่เสียบเข้าไปนะครับ
หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์มีปัญหาซอฟต์แวร์มีปัญหานะครับ
มันจะหา driver แล้วก็ติดตั้งให้เราเองนะครับ
มันใช้งานเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ
มันฉลาดมากนะครับ
มันจะเป็นตกใจสีเหลืองนะครับ
ไม่เหมือน Windows เจ็ด นะครับ ต้องไปหามาติดตั้งเองนะครับ
แต่ตรงนี้นะครับเราไปเปลี่ยนแค่ใน BIOS นะครับ
ถ้ามันปกตินะครับ
เดี๋ยวเรามาดู driver กันว่าเป็นยังไงนะครับ
ในเมนูของ Device Manager นะครับ ควรจะไม่มีอะไรที่เป็นสีเหลืองและเครื่องหมายตกใจนะครับ
หายเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ต้องปกติแบบนี้นะครับเครื่องถึงจะใช้งานได้
driver ครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
มีประสิทธิภาพนะครับ